คือเราเพิ่งเริ่มวิเคราะห์หุ้น True และ DTAC อย่างเป็นทางการที่ Maybank เป็นครั้งแรกนะครับ เราเริ่มคำแนะนำที่ซื้อทั้ง True และ DTAC นะครับ ก็ราคาเป้าหมายของตัว True เนี่ยอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสตางค์ แล้วก็ราคาเป้าหมายของตัว DTAC อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท ซึ่งปัจจัยบวกอันหลักเลยที่ที่อยากจะเน้นก็คือตัวกสทช.ที่มองว่ามีแนวโน้มเนี่ยจะอนุมัติการควบรวมในไตรมาสสามปีปีนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูตามข่าวล่าสุดเนี่ยเนื้อข่าวส่วนใหญ่จะชี้ไปในทางที่ว่า สิบ กรกฎาคมคือวันที่ที่เขาจะมีการประกาศว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติอย่างไรนะครับซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็
อือฮึ
แล้วแต่มุมมองคนว่าจะมองว่าอนุมัติหรือไม่ แต่มุมมองของทางเราเนี่ยก็คือว่าเรามองว่าเขาอนุมัตินะครับ ก็คือใน
อืม
paper จะเขียนว่าโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนราคาเป้าหมายที่ที่เราทำออกมาเนี่ยก็ก็อิงว่าอนุมัติเหมือนกันนะครับ ซึ่งในในในสไลด์เนี่ยที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยจะบอกว่าราคาเป้าหมายเนี่ยคำนวณมาจาก สาม ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือมูลค่าเหมาะสมของ
อืม
Merge Company หรือ Merge Co เนี่ยหลังจากที่ควบรวมกันแล้วระหว่าง True กับ DTAC เนี่ยมี Synergy เท่าไหร่เอามาใส่อยู่ในนี้ให้หมดเลยนะครับซึ่งเราคำนวณออกมาได้คร่าวๆประมาณก็คือ
อือฮึ
Merge Co เนี่ยมีมูลค่าเหมาะสมอยู่ประมาณ เก้าบาทสี่สิบ ตังค์นะครับ ใน paper จะมีรายละเอียดตรงนี้อยู่ ส่วนที่สอง เราก็เอา เก้าบาทสี่สิบ เนี่ยมาคูณ swap ratio เพราะว่าผู้ถือหุ้น DTAC กับผู้ถือหุ้น True เนี่ยสามารถแลกหุ้นที่ตัวเองมีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นหุ้นใหม่ของ Merge Co ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
swap ratio ของ True กับ DTAC ก็จะแตกต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นของ True เนี่ยถ้ามีหนึ่งหุ้นเดิมของ True จะแลกหุ้นใหม่ของตัว Merge Co ได้ ห้าจุดหกหก หุ้น ขอโทษนะครับเอ่อ
อือฮึ
ศูนย์จุดหก หุ้น ศูนย์จุดหกหุ้น
อือฮึ
หนึ่งหุ้น True เดิมแลกได้ ศูนย์จุดหก หุ้นใหม่ นะครับ ส่วนของ DTAC เนี่ยหนึ่งหุ้นเดิมได้ หกจุดหนึ่งสาม หุ้นใหม่ อันนี้ก็จะได้ fair value สำหรับผู้ถือหุ้น True และ DTAC ออกมา เมื่อเราเอา fair value ของ Merge Co ไปคูณ swap ratio นะครับ
ครับ
สุดท้ายเอ่อเราใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ discount จาก fair value ที่คำนวณได้ เพราะเรามองว่าโอกาสการควบรวมสำเร็จคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยก็เลยมี discount ลงไปนิดนึง
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือที่มาของราคาเป้าหมาย ห้าบาทเก้าตังค์ของ True แล้วก็ ห้าสิบสอง บาทของ DTAC ก็อันนี้จะเป็น Synergy ที่ผมทำประมาณออกมาให้คร่าวๆนะครับ ก็ในแง่ของ Synergy ผมโฟกัสไปที่เรื่องต้นทุน ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงรายได้เลยในตารางนี้นะครับ รายได้ Synergy เนี่ยผมมองว่ามีไม่ค่อยเยอะหลักๆมาจากการประหยัดทางต้นทุนของ True และ
โอเค
DTAC หลังจากควบรวมกันมากกว่า ซึ่งที่เรามองไว้ก็คือการควบรวมเนี่ยสำเร็จณสิ้นปี สองพัน ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยปี สองสามสองสี่ เรายังมองว่า Synergy ไม่เกิดเลย Synergy เป็นศูนย์นะครับ
อ้าว
เพราะว่าปกติแล้วเวลา Telecom Operator รวมร่างกันเนี่ยเขาใช้เวลาในการ ควบรวมระบบควบรวมโครงข่าย ปรับโครงสร้างองค์กรเนี่ยเป็นเวลาสักสองถึงสาม
อือฮึ
ปี เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆจะไม่เห็น
อ๋อ
Synergy เราก็
โอ้
สมมติฐานของเราคือสองปีแรกในการ operate ของตัว Merge Co ไม่มี Synergy นะครับ
เออ
ส่วนพอมาขึ้นปีที่สามปุ๊บก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเห็น Synergy เข้ามาบ้างแล้ว ซึ่งเราประเมินไว้คร่าวๆคือ
อา
Synergy รวมกันเนี่ยสองก้อนเนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยมาจากตัว CAPEX หรือการลงทุนในโครงข่ายเนี่ยประมาณ เก้าพันแปดร้อย ล้าน อีกที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ
อือฮึ
ห้าพัน ล้านเนี่ยมาจาก OPEX ก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการธุรกิจ ซึ่งต้องบอกว่าตัวที่จะสะท้อนอยู่ในงบกำไรขาดทุนของบริษัท Merge Co เนี่ยมันจะแค่ก้อน ห้าพัน ล้านนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเป็น operational expense หรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
อ๋อก้อนนี้
ส่วนอีก เก้าพันแปดร้อย ล้านเนี่ยจะไม่เห็นใน พี แอนด์ แอล
อา
มันจะไปเป็นค่าประหยัดในการลงทุน เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติเนี่ยสมมุติ True กับ DTAC เป็น เดิมทีเป็นคนละบริษัทกัน ขยาย network ไปที่ไหนอาจจะต้องลงเสากันคนละต้น รวมเป็นสองต้นใช่ไหมครับ
อือฮึ
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะลงแค่ต้นเดียวก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงสองต้น
อาถูก
เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดการลงทุนโครงข่ายไปได้พอสมควร ซึ่งไอ้ เก้าพันแปดร้อย ล้านตรงนี้สะท้อนการประหยัดตรงนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้โชว์ในใน
อา
พี แอนด์ แอล แค่นั้นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับสองส่วนนี้รวมกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านในปี สองพันยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบหก จะขึ้นไปที่ สองหมื่น ล้าน สองก้อนรวมกันนะครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆว่า
โอ้
Synergy มันจะค่อนข้างเยอะ
อะฮะ
อืม ก็คือปีแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ปีที่สองเป็นต้นไปเนี่ย ปีละ สองหมื่น ล้าน แต่ส่วนที่จะสะท้อนใน พี แอนด์ แอล จริงๆ คือก้อนสีเหลืองอ่อนเท่านั้น
ก็คือว่า สอง ปีแรกอะ เราจะไม่เห็น synergy เลย เพราะมันอยู่ในช่วงของการควบรวม รวมร่างผสมพันธุ์กันอยู่ ใช่ไหม จะเริ่มเห็น synergy กันตอนปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า พี่เห็นมีกล่องสีชมพูบอกมาตรการ สอง ยี่ห้อโดย กสทช. เนี่ย อันนี้มันคืออะไรครับ
ครับ คือกสทช.เนี่ยในในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยต้องต้องย้อนภาพกลับไปนิดนึงว่าช่วงนั้นเนี่ยแรงต้านของการควบรวมเนี่ยต่อจากกระแสสังคมและนักวิชาการบางกลุ่มเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับกสทช.ในช่วงเดือนเมษาเขาก็เลยบอกว่าเพื่อเป็นการปกป้องผู้บริโภคและกระตุ้นให้มีการแข่งขัน เราควรพิจารณาออกมาตรการประกอบไหม ซึ่งมาตรการที่เราได้ยินบ่อยอ่ะก็จะเป็นเรื่องการควบคุมราคา ส่วนมาตรการอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาตอนเดือนเมษาคือมาตรการเขาเรียก Dual Brand ซึ่งเป็นการบังคับให้ตัว
อืม
Merge Co เนี่ยเอ่อ run ธุรกิจเนี่ยสองยี่ห้อไปก่อนก็คือ True Move H ที่เป็นธุรกิจมือถือของ True Corporation กับเอ่อ DTAC ซึ่งเป็นธุรกิจมือถือของของบริษัท DTAC นะครับก็คือเขาเขาพยายามจะบอกว่าถึงแม้เป็น Merge Co เป็นองค์กรเดียวกันแล้วเนี่ยแต่ช่วงแรกๆอ่ะ สามถึงห้า ปีอ่ะ run สองแบรนด์ไปก่อนได้ไหมเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลงไปมาก จนจนกระทบผู้บริโภค เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือแข่งขันน้อยลงเพราะเหลือแค่สองแบรนด์นะครับเขาก็เลยเหมือนมีอาจจะเริ่มมีดำริว่าฉะนั้นช่วงแรกๆอ่ะให้ run สองแบรนด์ DTAC กับ True ไปเหมือนเดิมก่อน จะได้แข่งขันสามรายต่อไปในช่วงแรก ซึ่งในสมมติฐานเราที่ผมวงเอาไว้ให้ดูเนี่ยผมก็เลยเอ่อ
อะฮะ
assume ไปเองเลยว่า สาม ปีแรกเนี่ย Merge Co ต้อง run สองแบรนด์ต่อไปก่อน ซึ่งพอ run สองแบรนด์ต่อไปปุ๊บเนี่ยน้าแดงก็จะเห็นว่าตัว
อืม
OPEX Saving อ่ะในปี สองพันยี่สิบห้า มันจะไม่เยอะ
ใช่
ห้าพัน แล้วก็ไปปีถัดไปถึงเป็นหมื่นหนึ่งที่ปีแรกมันเป็นแค่ ห้าพัน เนี่ยเพราะว่าเอ่อช็อปเนี่ย
ไอ้กล่องนี้ใช่ไหม
ช็อปเนี่ยมันต้องมันยังปิดไม่ได้ครับสมมุติถ้าเป็น entity เดียวกันแล้วอ่ะมันมันจะปิดได้แล้วมันจะประหยัดค่าเช่าช็อปได้จำนวนเซลล์พนักงานที่ต้องจ้างก็จะลดลงใช่ไหมครับทั้งค่าเช่าทั้งค่าพนักงานค่า
เออจริง อ๋อ
marketing ที่ไม่ต้องแยกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลดลงได้แต่ช่วงแรกมันยังทำได้ไม่เต็มที่ผมก็เลยมองว่าตราบใดที่มาตรการไอ้สองยี่ห้อเนี่ยยังอยู่เนี่ย
อือฮึ
OPEX saving มันจะทำได้ไม่เต็มที่
อะ
ใช่
อย่างน้อยได้มา ห้าพัน อะ ก็ยังดี
ห้าพัน หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ back office ของพนักงานบางส่วนที่ที่ทับซ้อนกัน
โอเค
อันนี้คือข้อมูลที่โชว์ให้ดูว่าผลบวกในระยะยาวที่เราพอจะคาดหวังได้จากการควบรวมคืออะไรนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของตลาดโทรคมนาคมทั่วโลกเลยทุกประเทศที่มีอยู่มาดูว่าในตลาดที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกันเนี่ยตัว EBITDA margin เขาหน้าตาเป็นยังไงในตลาดที่มีผู้เล่นน้อย EBITDA margin มักดูดีนี่ตามข้อมูลเลยนะในตลาดที่ EBITDA เอ่อผู้เล่นมาก EBITDA margin ก็จะแย่ตามมาเพราะการแข่งขันมันสูงมีการลงทุนทับซ้อนกันเยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเนี่ยถ้าถ้านาแดงวงให้ดูก็คือตลาดที่มีห้าผู้เล่น
อือฮึ
EBITDA margin แค่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่พอผู้เล่นค่อยๆน้อยลงน้อยลงเนี่ย EBITDA margin ก็ดูดีขึ้นจนกระทั่งไปที่ตลาดที่มีผู้เล่นแค่สองรายเนี่ย EBITDA margin พุ่งขึ้นไปถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราพอจะมองได้ว่าในระยะยาวเนี่ย EBITDA margin ของตลาดไทยก็ควรจะดูดีขึ้นเพราะจำนวนผู้เล่นของเราเนี่ยลดจากสามเหลือสองแต่ว่าอย่าอย่าอย่ารีบใน สองถึงสาม ปีแรกเพราะอย่างที่ผมเรียนไปในสไลด์ก่อนหน้า คือช่วงแรกมันเป็นช่วงของความวุ่นวายเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กร เรื่องควบรวมระบบอะไรก็แล้วแต่ สอง ปีแรกจะยังไม่ค่อยเห็นเรื่อง EBITDA margin ที่ที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเท่าไหร่
กลับมาที่คำถามหลักของน้า กว่า Synergy จะเริ่มเห็นปี
อ่า
สองพันยี่สิบห้า เราควรจะเอากันตั้งแต่วันนี้ไหม หรือไปค่อยไปลุยกันตอนปี สองพันยี่สิบห้า
อันนี้จะเป็นหน้าตาที่ผมบอกให้นักลงทุนดูว่าตอนนี้ทุกคนถ้าลงทุนใน True กับ DTAC มี สอง ทางเลือก ซื้อที่ราคาตลาดวันนี้เพื่อไปขายที่ วี ที โอ วี ที โอ ย่อมาจาก Voluntary Tender Offer การทำคำเสนอซื้อโดยสมัครใจนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น option สำหรับนักลงทุนที่บอกว่าฉันไม่อยากรอ swap หุ้นเพื่อไปถือ Merge Co ฉันแบบอยากขายทิ้งแล้ว ซึ่งทาง เทเลนอร์และ ซี พี เนี่ยเขามีการตั้ง Joint Venture ขึ้นมาชื่อ Citrine เพื่อรับซื้อหุ้นจากนักลงทุนนะครับซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ราคา วี ที โอ ของ True อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เก้า ราคา วี ที โอ ของ DTAC อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่อยากเก็งกำไรว่า เอ่อ merger หรือการควบรวมมันจะได้รับการอนุมัติโดยกสทช.เนี่ย แล้วอยากแค่เก็งกำไรระยะสั้นไม่อยากถือต่อยาวเพื่อไปรอ synergy อีกหลายปีข้างหน้าเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ
อืม
True เพราะ upside สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อ อยู่ตรงนี้ ใช่
ใช่ upside สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ DTAC แค่ แปดเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
ถ้าเล่นสั้นเทรดเทรดเพื่อรออนุมัติเฉยๆเนี่ยผมแนะนำซื้อ True นะครับแต่สำหรับนักลงทุนที่มั่นใจว่าโอ้เดี๋ยว
อะฮะ
merge co synergy เยอะแยะเอาลูกดูดีขึ้นเป็นกองแล้วมันน่าจะเห็นในในเร็ววันผมแนะนำให้ซื้อ DTAC เพราะว่า DTAC เนี่ยถ้าดูมูลค่าเหมาะสมปุ๊บเนี่ยมูลค่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยของของตัว merge co เนี่ยของ DTAC จะให้ upside ที่ดีกว่าที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนอยากถือข้ามไป swap ให้ให้ซื้อ DTAC คนอยากเทรดแค่รอกสทช. approve ให้ซื้อ True นะครับซึ่งถามว่าผมโน้มเอียงไปทางไหนผมโน้มเอียงไปทางซื้อ
อะฮะ
True Synergy และ Integration Cost หรือค่าใช้จ่ายในการควบรวมเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง ปกติผมตามข่าวในต่างประเทศเนี่ยทางบริษัทเองต้องออกมาประกาศว่าช่วงแรกจะมีค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างองค์กรเท่าไหร่
อะถูก
แล้วช่วงหลังที่ตามมา Synergy มันจะเป็นเท่าไหร่ เน็ตออกมาแล้ว เอ็น พี วี จะเป็นบวกเท่าไหร่ เรื่องพวกนี้ True ยังไม่เคยพูดถึงผมผมก็เลยมองว่ามันยังมีความไม่แน่นอนตรงนั้นอยู่สมมติสมมตินะครับถ้าบอกว่าค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างองค์กรมันสูงปี๊ดเลยปีละ ห้าพัน หกพัน ล้านสมมติเล่นๆนะครับอันนี้มันก็แปลว่า Merge Co ช่วงแรกๆมันก็จะขาดทุนคนก็มันก็จะดูไม่น่าซื้อนะครับอันนั้นคือความไม่แน่นอนของของการถือเพื่อรอไป
ถูก
swap หุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าแบบอยากได้เล่นกำไร
จริง
trading เร็วๆเนี่ยซื้อ True เอา upside สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปก่อน
เห็นด้วยกับโน้ตเลย เพราะว่าไอ้เคสที่ Synergy เนี่ย เราต้องไม่ลืมว่าเรายังมีพี่ใหญ่อย่าง เอ เอส อยู่นะ ก็ไม่รู้ว่า สองสาม ปีเนี่ย พี่แกจะมีอาวุธอะไรออกมาถล่มอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ
ใช่
นี่คือความยากใช่ไหม
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆต้องต้องเรียนตรงๆว่าผู้บริหาร เอ ไอ เอส เขาก็บอกเหมือนกันว่าถึงแม้ควบรวมเสร็จแล้วภายในสิ้นปีนี้ปีแรกของของ Merge Co ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม เขาไม่ได้มองว่าการแข่งขันเบาลงทันทีนะครับ เขามองว่าในในช่วงเวลาที่ Merge Co ใช้เวลาการปรับโครงสร้างองค์กร ควบรวม Network ให้เป็นองค์กรเดียวกันเนี่ยอันนี้คือช่วงเวลาที่เขาจะใช้ประโยชน์เพื่อแย่ง Market Share ได้เหมือนกัน
เปิดจุดอ่อนเพียบเลยอะ อยากทิ่มเลยต้องทิ่มตอนนั้นใช่ไหม Advance อะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
จริงๆต้องบอกว่าเขาเริ่มทิมตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละแล้วก็จะทิมต่อไปจนถึงปีหน้าตอนที่
ใช่ไหม
Merge Co เป็น Entity เดียวกันแล้วซึ่งนั่นแหละครับก็คือมันอาจจะมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงเนาะหลังจากควบรวมกันเสร็จแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากวุ่นวายว่า Synergy มาเมื่อไหร่ Integration Cost เยอะแค่ไหนเล่น True ไปก่อน
แต่ว่าเคสเนี้ย
อืม
trigger ของเวลาคือ สิบ กรกฎาเนาะ ถ้ามันมีความชัดเจนออกมาเนี่ย
ใช่
มันจะวิ่งไปหา
ใช่
True เลยใช่ไหมเกมนี้ อืม
ใช่คือ วี ที โอ จะเกิดก็ต่อเมื่อกสทช.อนุมัติให้มีการควบรวม ถ้ากสทช.ไม่อนุมัติ วี ที โอ ไม่เกิดคือ Merger ต้องได้รับการอนุมัติจากทุกฝ่ายก่อนไม่ว่าจะเป็นกสทช.เจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่อย่างที่ผมเคยเรียนนะแดงนะครับเพราะฉะนั้นสิบกรกฎาคมต้องมอนิเตอร์ว่าเขาอนุมัติหรือไม่ถ้าอนุมัติมันน่าจะเป็นบวกทั้งทั้งสำหรับ
อือฮึ
True และ ดี แท็ก แต่เพียงแต่ว่า True มี upside เยอะกว่าครับ
ส่วนสไลด์สุดท้ายนี้
กำไรของตัว Merge Co เนี่ยที่ที่ควบรวม True กับ ดี แท็ก เป็นองค์กรเดียวกันแล้วเนี่ย ก่อนก่อนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการควบรวมหรือปรับโครงสร้างองค์กรเนี่ยตัว Merge Co น่าจะทำกำไรได้ สองพันห้าร้อย ล้านในปี สองพันยี่สิบสาม แต่มันไม่การันตีว่าเขาจะได้กำไร สองพันห้าร้อย ล้านเพราะอย่างที่ผมบอกช่วงแรกมันต้องปรับโครงสร้างองค์กรมันต้องมีค่าใช้จ่าย นะครับซึ่งซึ่งทางทางผมเองเนี่ยมองไว้คร่าวๆว่าค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยเกี่ยวกับการควบรวมและปรับโครงสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านเพราะฉะนั้นปีแรกเนี่ยผมมองว่าตัว Merge Co ยังขาดทุนเล็กน้อย
Very clear คำถามสุดท้ายก่อนจากลา อยากถามหน่อยดิว่านักลงทุนต่างชาติเขามีมุมมองเรื่องควบรวมแบบนี้ยังไงบ้าง
ใช่
เขาเล็งตัวไหนไหม หรือเขา เขา เขา action ยังไง เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นในบ้านเขาหลายๆครั้งแล้ว เขาทำไง
นักลงทุนต่างชาติที่ผมได้มันเป็นช่วงตั้งแต่มีนาเมษาที่ผมทำโรดโชว์เอาง่ายๆว่าเขาขี้เกียจตามอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเขาถ้าเขาอยากเล่น telco บ้านเราก็จะชอบ Advance มากกว่า yield เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ Fundamental ตามง่ายๆถ้าโควิดจบการท่องเที่ยวกลับมาเศรษฐกิจดีคนมีกำลังซื้อในการเติมเงินมากขึ้นรายได้มันก็กลับมาเองคือ Advance นี่มันแบบคาดเดาได้ง่ายแล้วเขาไม่ต้องตามข่าวอะไรเกี่ยวกับการควบรวมใดๆทั้งสิ้นความเสี่ยงอนุมัติไม่อนุมัติ Synergy มาเมื่อไหร่เขาขี้เกียจมาขุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเขาสนใจใน telecom บ้านเราเขาจะพุ่งไปหา Advance ก่อน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนักลงทุนต่างชาติ ผมว่าส่วนน้อยมากที่จะมาตามเรื่อง merger เขาไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้น คนที่จะตามเรื่อง merger ได้ต้องเป็นเนี่ยนักลงทุนไทยไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือรายย่อยที่ที่มีกำลังพอที่จะตามแบบ day to day ได้ครับ
เห็นภาพเลย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากปวดหัว อาจจะคิดแบบฝรั่ง เล่นตัวท็อปเบอร์ตอง
ใช่
ไปเลย Advance ง่ายๆ แต่ถ้าอยากสนุกกับความผันผวนแล้วสามารถตามข่าวอย่างใกล้ชิดมาฟังนอตเรื่อยๆเนี่ย
ใช่
ก็อาจจะแบบอาจเก็งกำไรไปที่ True ก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งถ้าพูดถึง Advance เนี่ยราคามันก็ลงมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จาก peak ของปีแล้วนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมันก็ให้ยิวประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ forecast เรานี่คือแบบแย่กว่าของตลาดพอสมควรนะ มันก็ยัง imply ที่ yield ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในปีนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันก็ให้ yield ดีพอสมควร ลงเยอะมาพอสมควร ผมว่าถึงแม้เราออกคำแนะนำเป็นถือเนี่ยจากวันนั้นมามันก็ลงมาเรื่อยๆ ผมว่าก็อาจจะมีโอกาสที่เริ่มทยอยซื้อได้เหมือนกัน ถ้ารู้สึกว่าปันผลที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์มันโอเคสำหรับเราอะนะครับ
โอเค
อืม
ยอดเยี่ยมเลย ก็รายละเอียดนะ เพื่อนๆสามารถไปอ่านบทวิเคราะห์ฉบับเต็มนะครับของ North ได้นะ บนเว็บไซต์โพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แอปพลิเคชัน Maybank Trade นะ เขียนได้ดีมาก ละเอียดจริงๆนะครับ น่าอ่านจริงๆนะ ก็ฝากไว้นะ สำหรับตัวของกลุ่ม ไอ ซี ที เนาะ น้องน็อตของเรา Advanced DTAC True อ่า เดี๋ยวมีตัวอื่นจะมาเสริมเรื่อยๆนะ ขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับน้าแดง